และ 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์สมุทรปราการ 2025 ยินดีกับ MGSP 14 น้องรัฐนันทรัตน์มูลประจักษ์ครับ คนที่ 2 ครับยินดีกับ MGSP 11 ครับแคนดี้ซับสิริอภิชาติโชติครับ ต่อเนื่องที่คนที่ 3 ครับ MGSP 01 แพตตี้สิริลักษณ์จานสูงเนิน คนที่ 4 ครับยินดีกับ MGSP 13 มิวพานิพัฒน์เขียวหวาน คนที่ 5 ครับยินดีกับ MGSP MGSP 03 น้องคิมจิรพัฒน์ไนท์วัน คนที่ 6 ครับ MGSP 04 กิมแชร์ปัทมาผลพานุมา คนที่ 7 ครับ MGSP 09 แทมมี่นุชนาถแก้วเกษสัน คนที่ 8 MGSP 07 เอิญสุภัสสุตาโตสวัสดิ์ คนที่ 9 MGSP 06 ฟ้านภานภาพันธ์พุตะวัน นะครับที่สุดท้ายสำหรับสาวงาม 10 คนที่ได้ไปต่อครับ และคนสุดท้ายที่มีโอกาสผ่านเข้ารอบ ยินดีกับ MGSP 02 ครับทิพรสอมรทิพย์เพชรขุนทศครับ นี่คือ10สาวงามที่ผ่านเข้ารอบ10คนสุดท้ายมิสแกรนด์สมุทรปราการด้วยครับ และเสียงปรบมือให้สำหรับ4สาวงามของเราด้านหลังที่ไม่ได้ไปต่อด้วยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มาร่วมเติมเต็มเวทีแห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบด้วยนะครับ และแน่นอนครับเสียงปรบมือให้กับ10สาวงามที่ผ่านเข้ารอบในค่ำคืนนี้ด้วยครับและสำหรับหัวข้อในการ speech วันนี้หัวข้อเดียวกัน โดยผมจะเริ่มต้นจากลำดับในการประกาศเข้ารอบ และสำหรับหัวข้อในการ speech ครับ หัวข้อคือ ปลาหมึกแถวบน อีกรอบนะครับปลาหมึกแถวบน เริ่มจาก MGSP 14 ครับ 45 วินาทีนะครับ เมื่อถึงหน้าไมค์แล้วผมจะให้สัญญาณนะครับ ทุกท่านครับนี่คือการแสดงถึงทัศนคติมุมมอง ของน้องๆผู้ร่วมการประกวด10 คนสุดท้ายตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ค่ะ ค่ะปลาหมึกแถวบนนะคะ ตามความเข้าใจของรัฐเลยนะคะ คือการเปรียบเทียบถึงกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งค่ะ หรือเรียกง่ายๆนะคะ คือคนที่มีรูปร่างผิวพรรณและฐานะที่ดีค่ะ หรือเปรียบให้เข้าใจง่ายๆก็คือข่าวล่าสุดที่ออกมาค่ะ เป็นข่าว ปาร์ตี้เกย์ที่มีจำนวน 122 คน ที่มีการมั่วสุม และเสพยาเสพติดกัน ทุกคนเห็นไหมคะว่าคนกลุ่มนี้มีฐานะหน้าตา และผิวพรรณที่ดี แต่เขาก็คือคนที่
ขอบพระคุณครับนี่คือ 45 วินาทีของหมายเลข MGSP 14 นะครับ ต่อเนื่องครับที่ MGSP 11 ครับน้องแคนดี้ครับ ผมเน้นย้ำระยะเวลาให้กับน้องๆทุกคนได้ทราบเมื่อถึงหน้าไมโครโฟนแล้วนะครับผมจะให้สัญญาณ 45 วินาทีเท่านั้นนะครับ มาเลยครับ MGSP 11 ครับพร้อมแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ค่ะ สำหรับปลาหมึกแถวบนของแคนดี้นะคะ ทำให้แคนดี้มองถึงความสำคัญของสิ่งรอบข้าง การอยู่แถวบนทำให้เราโดดเด่นค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ว่าเราจะอยู่แถวไหน สิ่งสำคัญที่สุดเรามีบทบาทและคุณค่าในตัวเอง ตำแหน่งไม่ใช่สิ่งที่สำคัญค่ะ การทำหน้าที่และบทบาทของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า We all have a value. Believe in yourself. Thank you.
ขอบพระคุณครับ นี่คือ MGSP 11 ของเรานะครับ ต่อเนื่องที่ MGSP 01 ครับ เรียนเชิญเดินด้านหน้าไมโครโฟนได้เลยครับ 01 นะครับ น้องแพตตี้ครับ เรียนเชิญฮะ45 วินาที เริ่มครับ
ค่ะ ในความหมายของแพทนะคะปลาหมึก บน ความหมายของแพทเนี่ยแพทคิดว่ามันคือการเปรียบเทียบชนชั้นค่ะ ชนชั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีการเปรียบเทียบชนชั้นอยู่ คนที่มีฐานะที่ดีมีหน้าตาที่ดีจะมีโอกาสมากกว่า แต่สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมด และสิ่งที่สำคัญเลยอยากให้ทุกคนคว้าโอกาสนั้นไว้และทำมันให้เต็มที่ค่ะ และนี่ก็คือโอกาสของแพทเหมือนกันที่ทางกองมิสแกรนด์ได้มอบโอกาสให้กับแพทได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ ไม่ว่าแพทจะไม่มงหรือแพทจะอยู่ในบริบทไหน ถ้าแม่ให้โอกาสแพท แพทก็จะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ นี่คือ MGSP 01 ครับ ต่อเนื่องที่ MGSP 13 ครับเรียนเชิญได้เลยครับ หัวข้อการ speech เน้นย้ำว่าคือปลาหมึกแถวบนนะครับ MGSP 13 ครับ ถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ค่ะปลาหมึกแถวบนนะคะก็เหมือนการคัดสรรคนนะคะก็ เปรียบเสมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนมิวนะคะที่ดูมีศักยภาพมีความพร้อมนะคะและพร้อมที่จะเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประกวด Miss Grand Thailand ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSP 13 ครับ ต่อเนื่องที่ MGSP 03 ครับ เรียนเชิญครับ นี่คือการแสดงทัศนคติครับ โดยระยะเวลาที่จำกัดเพียงแค่ 45 วินาที จะพร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะหมึกแถวบนสำหรับคิมนะคะ มันก็ไม่ได้ต่างจากการเปรียบเทียบเลยค่ะ มันก็เหมือนกับ beauty privilege ค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบ่งว่าใครเป็นปลาหมึกแถวบนปลาหมึกแถวล่าง ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำดีพอ ไม่เดือดร้อนใคร นั่นคือดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSP 03 ต่อเนื่องที่ MGSP 04 ครับ เรียนเชิญครับ เช่นเดียวกับเพื่อนๆนะครับระยะเวลา 45 วินาทีเท่านั้นนะครับ ถ้า MGSP 04 พร้อมแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ค่ะ ปลาหมึกแถวบนของอิมนะคะ ทุกคนจะมองว่า ปลาหมึกแถวบนเป็นการแบ่งชนชั้น อิมมองว่าไม่อยากให้มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะค่ะ เพราะว่าคุณค่าของคนเท่าเทียมกันค่ะ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะอยู่แถวบนหรือแถวล่าง ถ้ามันโดนย่างโดนบดแล้วมันก็เคี้ยวรวมกันอยู่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือ MGSP 04 ต่อเนื่องที่ MGSP 09 ครับ 09 เรียนเชิญนะครับ เราเดินทางมาถึงในรอบ speech ของ 10 คนสุดท้ายนะครับ MGSP 09 45 วินาที เริ่มครับ
ปลาหมึกแถวบนที่แทมรู้จักนะคะ เป็นคำศัพท์ของพี่ๆ LGBTQ ที่ใช้เรียกตัวท็อปตัวแม่ ที่ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากกินค่ะ แต่ว่าคำว่า ปลาหมึกแถวบนนะคะ จริงๆก็มีความหมายดังที่พี่ๆกล่าวมา เช่นคนที่รูปร่างดีผิวพรรณดี แต่งตัวสไตล์ดีนะคะ แต่สุดท้ายนะคะคำว่าปลาหมึกแถวบนค่ะ เป็นคำสะท้อนสังคมที่ชัดเจน และทุกคนอย่าลืมนะคะ เรามีคุณค่าในตัวเอง ทุกคนไม่ได้มองจากภาพลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว ทุกคนสวยและมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSP 09 ต่อเนื่องที่ MGSP 07 ครับ 07 นะฮะ นี่คือการ speech นะครับ ของ 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์สมุทรปราการในปี 2025 ครับ ตอนนี้ครับถ้า MGSP 07 อยู่ด้านหน้าไมโครโฟนแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ค่ะสำหรับเอิญนะคะปลาหมึกแถวบนเป็นชื่อเรียกเฉพาะกลุ่มของชาว LGBTQ+ ซึ่งเป็นค่านิยม Beauty Standard ของสังคม เอิญมองว่าทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีและเท่าเทียมกัน ไม่ควรแบ่งแยกหรือว่าจำกัดนะคะ ว่ารูปร่างแบบไหนลักษณะแบบไหนค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเอิญไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอุดมทัศนคติของใครได้ เอิญอยากให้ทุกคนรักและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSP 07 ต่อเนื่องที่ MGSP 06 ครับ 06 เรียนเชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยฮะ นี่คือการ speech ของ 10 คนสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับหัวข้อการ speech วันนี้คือปลาหมึกแถวบนครับ 45 วินาทีจำกัดให้กับสาวงามได้มีโอกาส แสดงทัศนคติมุมมองต่อเรื่องต่อไปนี้ครับ 06 ครับถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาทีเริ่มครับ
ปลาหมึกแถวบนของฟ้านะคะ ฟ้าคิดว่า เป็นปลาหมึกที่มีคุณภาพที่ดีที่ถูกการคัดเกรดมาอย่างดี เสมือนฟ้าในวันนี้นะคะ ฟ้าก็อยากจะพาตัวเองไปเป็นปลาหมึกแถวบนของทีม Miss Grand สมุทรปราการปี 2025 ค่ะ ถ้าแม่ใหม่อยากได้ปลาหมึกแถวบนที่มีคุณภาพที่ดี และมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่สูงมากๆ เลือกหนูนะคะแม่ใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSP 06 และคนสุดท้ายครับ MGSP 02 ครับเรียนเชิญได้เลยครับ นี่คือคนสุดท้ายแล้วนะฮะที่มีโอกาส speech ในหัวข้อปลาหมึกแถวบนนะฮะแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปครับ มาที่คนสุดท้าย MGSP 02 ครับ ระยะเวลา 45 วินาทีเริ่มครับ
ปลาหมึกแถวบนสำหรับทิพย์นะคะ คือตรงตัวเลยค่ะปลาหมึกแถวบนนะคะ จะตัวใหญ่จะตัวอ้วนราคาแพงค่ะ แต่ถ้าเป็นปลาหมึกแถวล่างก็จะราคาถูกนะคะ คุณภาพไม่ดีนะคะ และทิพย์นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะตระหนักในส่วนตรงนี้นะคะ ไม่อยากให้เปรียบเทียบนะคะ เพราะทุกคนนะคะไม่ว่าจะจนจะรวยจะสวย ทุกคนนะคะมีค่ามีศักดิ์ศรีทุกคนค่ะอย่าเปรียบเทียบค่ะ
ขอบพระคุณครับ MGSP 02 ของเราครับใช้เวลาเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยครับ